ครับก็ขอสวัสดีครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรในป่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ ต้นลักษณะต้นของ ต้นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อ หลายชื่อมากเลยและตามแต่ท้องถิ่น นะครับนี่ อันนี้นะครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ครับอันนี้เขาเรียกว่า หญ้าลิเภานะครับ หรือแต่ละถิ่นก็เรียก อย่างอื่นมีบางชื่อเขาเรียกว่า หมอยสาวแก่ต้นนี้เนาะ หมอยแม่ไม้อะไรก็แล้วแต่หรือบางท่านอาจารย์หมอยา ก็เรียกว่า หนวดฤาษีนะครับแล้วแต่ท้องถิ่นก็จะเรียกกันไป ดูลักษณะครับ ต้นเป็นเถานะครับ เป็นเถาใบก็ น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์น เถายาวเหนียวครับเถาเหนียว ลักษณะคล้ายเฟิร์นเลย ใบนี่เหมือนเฟิร์นเลย เมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้จักนะครับพอไปศึกษาเรื่องสมุนไพรก็โอ้ นี่หรือหญ้าลิเภานะครับ ก็มีขึ้นทั่วไปในป่านี้ ลักษณะใบลักษณะเถา ดูหลังใบครับ หลังใบ เดี๋ยวมาดูอีกต้นครับที่ต้นซึ่งมีขนาด ต้นที่มีอายุมากกว่าต้นนี้ ต้นนี้ครับ เดี๋ยวลองขุดดูครับเดี๋ยวจะขุดดูเราจะพูดถึงสรรพคุณ เดี๋ยวลองขุดดูครับ ว่าจะเหมือน ตามชื่อที่เขาบอกหรือเปล่า อะไรสาวแก่เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดู เป็น ก็มีเป็น ยาที่มีสรรพคุณนะครับ สรรพคุณดีนะครับ อ่าไม่ออก ออกมาแล้วครับ <coughs> เหมือนไหมครับ เหมือนไหม เหมือนรากนะครับ ไม่ได้เหมือน <laughs> อ่า นะครับ ดูให้ชัดๆ ราก อืม หญ้าลิเภานะครับ ที่เขาเรียกกันหรือมีชื่ออื่นๆ แหม่ราก เนาะ เหมือนหรือเปล่าไม่รู้ อย่ามาดูด้านสรรพคุณครับ มาดูด้านสรรพคุณของหญ้าลิเภานะครับ ต้น มีรสจืดมีสรรพคุณเป็นยาขับเสมหะนะครับ ตำรายาไทยเนี่ยใช้ต้นเป็นยาแก้พิษ ภายในนะครับ ฝีภายนอกนะครับฝีภายในฝีภายนอก ใบมีมีส่วนในการรักษา นะครับบาดแผลและแผลผุพอง นะครับ รากนะครับต้มดื่ม แก้ปัสสาวะสีเหลืองสีแดง เถาและใบนะครับตำพอกแก้แมลงพิษสัตว์กัดต่อยนะครับเป็นยาถอนพิษแก้อาการปวดบวม ทำให้แผลบาดแผลเย็น ช่วยแก้อาการอักเสบ จากงูตะขาบแมงป่องและสัตว์ที่มีพิษ หรือใช้ทั้งต้นนะครับ ครับ รากรากทั้งและต้นต้มดื่มเป็นการ แก้อาการปวดหลัง นะครับแล้วถ้ารากอย่างเดียวใช้ผสมกับยาอื่นในการ ในการแก้โรคมะเร็งนะครับ รักษาโรคมะเร็ง นอกจากนี้นะครับตามที่ค้นมาก็บอกว่าชาว ชาวอีก้อแมวมูเซอร์เย้านะจะใช้ราก เหง้าลำต้น มาต้มดื่มเป็นยาแก้เจ็บคอเสียงแหบเสียงแห้งนะครับทั้งต้น นอกจากนี้นะครับรากก็ยังนำมาต้มนะครับดื่มเป็นยาแก้รักษาริดสีดวงทวารลิ และและนิ่วนะครับ ก็เป็นกล่าวโดยย่อๆของสรรพคุณ ของ ยาลิเภานะครับที่ได้ ค้นมานะครับ การใช้ยานะครับก็ต้องศึกษานะครับให้ละเอียดนะครับ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะใช้ส่วนใด รักษาส่วนใดของโรคเป็นโรคอะไรนะครับ สรรพคุณแต่ละส่วนก็จะมีสัดส่วนต่างกัน ก็คลิปนี้ก็แนะนำ ต้นหญ้าลิเภานะครับ หรือท้องถิ่นอื่นๆที่เขาเรียกแล้วแต่นะครับ แต่จะให้ดูลักษณะต้นไว้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ